ทุกคนครับ พอดีผมไปเจอคลิปหนึ่ง เดี๋ยวให้ทุกคนดูกันก่อน เนี่ยทุกคนเห็นปะ คือเขาเนี่ยวางถังน้ำมันไว้ใต้รถ แล้วก็ เอา C4 เนี่ยแปะรถ แล้วก็เอาระเบิด ปาใต้ท้องรถอีกทีหนึ่ง แล้วก็รถเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ไปโดนตัวเครื่องร่อนนะครับ เขาทำได้ยังไง โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 4 ที่เราจะมาทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันเนี่ย แต่เราจะทำแต่ EP นี้นะครับ มีคนทำไว้แล้ว อย่างที่ทุกคนได้เห็นก่อนหน้านี้ แต่ผมอยากรู้ว่าโอกาสที่เราจะทำได้เนี่ย มันยากหรือว่ามันง่าย เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอเตรียมของไว้ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน ความยากของผมเนี่ยก็คือผมต้องมาฟาร์มของนี่แหละ เพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถเสกของได้ ระเบิดเยอะไป แล้วก็ความยากที่2เนี่ยก็คือผมต้องบังคับ2ตัว แล้วก็อีกตัวเนี่ยจะต้องขี่อันนี้ไง เครื่องร่อนไง โอเค ตอนนี้ผมได้ของมาประมาณนึงละ เดี๋ยวผมจะลองมาเทสก่อน ครั้งหนึ่ง วางไว้เลย10ถัง โอเค แล้วก็รถเนี่ยทับมันไว้ เอา C4 แปะแล้วก็ระเบิดหย่อนข้างล่างใช่ป่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะพุ่งหรือเปล่า เฮ้ย เย็ดเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ้าวแต่ C4 แตกช้าไปนะ เมื่อกี้ผมว่ามันแตก แต่เป็นรถระเบิดนี่หว่า ตอนนี้เนี่ยเครื่องร่อนผมบินมาละ แล้วก็ผมทำได้แค่นี้แหละ ให้มันวิ่งอัตโนมัติแบบนี้แหละ ผมต้องเซตจุดไว้แล้วก็ให้มัน โอ้โห มันต้องเป๊ะนะเนี่ย มันถึงจะได้อะโอเค เริ่มเลยแล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค 8 ถังแล้วกัน มันต้องตรงกลางด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยว มันจะเบี้ยว ผมว่าวางไว้จุดเดียวเนี่ยผมว่าไม่น่าจะ work เดี๋ยวผมจะวางไว้แบบกระจายดีกว่าให้มันมีความ เสี่ยงในการ พุ่งขึ้น โอเคประมาณนี้ น่าจะโอเคกว่าเอาไว้จุดเดียว โอเคประมาณนี้ เรียบร้อย เครื่องร่อนพังว่ะทุกคน อ่ะตอนนี้ เครื่องร่อนบินมาแล้วผมว่าเดี๋ยวครั้งแรกเนี่ยผมจะวัดความสูงแล้วก็ คำนวณเวลาในการให้มันเป๊ะ เดี๋ยวมาดูว่าผมว่าไม่ถึงแน่เลยว่ะ โอ้โห เครื่องร่อนมาช้าไปทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ถังไว้แบบเมื่อกี้แล้วก็ความสูงของ ที่มันพุ่งขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันโอเคละ แต่ตอนนี้ผมต้อง ทำให้มันพอดีกับเครื่องร่อนที่บินมา มารอบสองตอนนี้เครื่องร่อนบินมาละผมเอาแบบเต็มสปีด เฮ้ย ช้าไปแล้วเนี่ย ผมว่าช้าไปแน่เลย ผมจะบังคับเครื่องร่อน ไม่ได้ มาโอกาสครั้งสุดท้าย ผมแปะไปเลยได้กัน ระเบิดเนี่ย โอ้โหไม่ทันแล้ว อาจจะเป๊ะก็ได้นะใครจะไปรู้ โอ้โห เป๊ะก็แย่แล้ว คนละจุดเลย โอเค ตอนนี้เป็นตาที่สองนะครับรอบที่สี่ เอ้า ชิบหาย ลืมวางถังไว้ทุกคน เครื่องร่อนก็มาแล้วนะ โอ้โหลืมวางถัง <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมต้องกะระยะให้ดีว่ะ นี่แหละคือความยาก ไม่ทัน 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 อะไรมันจะยากเย็นขนาดนั้น ผมว่าผมทำ100 ครั้งอ่ะมันก็ต้องมีสักครั้งอ่ะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ5 6นี่แหละ ไป รอบนี้แหละ เป๊ะๆเลยผมบอกเลย นี่ โอ้โห
1 hour later.
ตอนนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ทุกคนแต่ที่รู้เนี่ย ผมยังทำไม่ได้สักที มันก็ต้องได้สักทีดี อ้าวไม่ทัน โหแต่รอบนี้โคตรตรงเลย ผมแปะเร็วไปเปล่าวะ ไม่น่าจะเร็วหรอกมั้ง ได้สักทีเถอะ โอ้โหเต็มหน้าเลยสัตว์ <laughs> ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วจังหวะนี้ผมบอกเลย แปะไป เป๊ะพอดี โอ้โห ชิบหาย โอ้โห
2 hours later.
บินมาแล้วผมว่าตานี่แหละได้แล้วผมบอกเลย มันจะไม่มีไปมากกว่านี้แล้ว บอกเลย ตานี่แหละ พอดีเป๊ะผมบอกเลย เต้นรอด้วย ปุ้ม เป็นไงโอ้โห เย็ดเช่ ศพกระเด็นมานี่เลย โอ้โหคือบอกเลยถ้าจังหวะเนี้ยไม่ได้ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรละ คืออย่าถามเลยว่าผมทำมากี่รอบผมทำจนผมแบบ จนผมอยากจะเลิกทำแล้วอะคือแบบโอ้โหนานมาก เดี๋ยวเรามาดูภาพแบบ slow motion กัน ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป๊ะแบบเป๊ะมากๆอะ พุ่งขึ้นมาแล้ว เป๊ะมากอันเนี้ย โอ้โห กว่าจะโดนผมบอกเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมก็ได้รู้ว่าถึงเราจะพยายามมากแค่ไหนก็ไม่ได้ใจเธออยู่ดี